พระครูศรีธีรวิเทศ เลขานุการสหภาพพระธรรมทูตยุโรปเขต1 เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายปารีสประเทศฝรั่งเศส พร้อมคณะสงฆ์วัดพระธรรมกายปารีส ได้ถวายสักการะทำสามีจิกรรมพระผู้ใหญ่ เนื่องในเทศกาลเข้าพรรษา แด่พระครูไพโรจน์ภาวนาวิเทศ ประธานสหภาพพระธรรมทูตไทยทวีปยุโรปเขต1 และเจ้าอาวาสวัดมหาพุทธารามกรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศส สำหรับการทำสามีจิกรรมเป็นธรรมเนียมปฏิบัติของสงฆ์อย่างหนึ่งที่งดงาม เป็นแบบแผนที่จะปฏิบัติสืบต่อกันมา ตั้งแต่ครั้งบรรพกาล เมื่อถึงเทศกาลเข้าพรรษาแล้ว จะมีการทำวัตร ซึ่งนิยมทำกันแรม2ค่ำและแรม3ค่ำเดือน8 ซึ่งเป็นสามีจิกรรมที่พึงกระทำต่อกันระหว่างผู้น้อยกับผู้ใหญ่ โดยผู้น้อยได้แสดงอปจายนธรรมต่อผู้ใหญ่ และผู้ใหญ่ก็อาศัยความอนุเคราะห์เกื้อกูลตั้งความปรารถนาดี มีไมตรีจิตต่อกัน นับเป็นธรรมเนียมและประเพณีที่ก่อให้เกิดความสมานฉันท์ในหมู่คณะค่ะ